วันนี้ปรินจะพาเที่ยวถ้ำสีรุ้งหรือถ้ำหลวงแม่สาบจังหวัดเชียงใหม่ ทางขึ้นถ้ำชันเล็กน้อยแต่ไม่ไกลค่ะ ใช้เวลาเดินเที่ยวถ้ำทั้งหมดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เวลานี้รวมแวะถ่ายรูปแล้วนะคะ จะมีคุณเจ้าหน้าที่พาเดินไปชมจุดต่างๆของถ้ำทั้งจุดที่เป็นหินงอกหินย้อย และส่วนที่เริ่มจะเห็นเป็นลายสีตามผนัง เดินเข้าไปลึกขึ้นก็จะเห็นรอยน้ำเซาะสีของผนังเพดานมีสีที่สดขึ้น เป็นลวดลายที่เป็นแถบยาวคล้ายรุ้ง หรือบางช่วงเป็นลายขดสามารถถ่ายรูปได้นะคะ แนะนำให้ใส่รองเท้าที่ยึดกับพื้นไม่งั้นจะลื่นแบบคุณพ่อเราได้ค่ะ โชคดีที่ท่านขายาวเลยไม่ได้บาดเจ็บหรือเป็นอะไรมาก เดินไปอีกฝั่งจะเจอหินย้อยสีดำและมีโถงกว้างให้อารมณ์เหมือนบ้านของมนุษย์หินฟลินสโตน และจะได้เห็นร่องรอยน้ำเซาะจนเพดานถ้ำบางเฉียบ ก่อนออกก็จะเห็นยิปซัมที่ระยิบระยับอยู่บนเพดานของถ้ำเหมือนจิตรกรรมฝาผนังที่ธรรมชาติสร้างไว้ ใครสายเที่ยวธรรมชาติเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำมากๆเลยค่ะ ใครไปมาแล้วคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ